สวัสดีครับผมเอซุปตานะครับจากร้านพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะฮะ วันนี้นะครับก็ประมาณห้าโมงกว่านะ เดี๋ยวเรามีภารกิจนะครับ ไปซื้อพระกันแต่ว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะแว้นไปนะเดี๋ยวเราจะเอารถซื้อแกง นะครับไปซื้อพระนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ครับ อันนี้รถซื้อแกงนะครับนะมีอยู่สองคัน นะฮะคันนี้หนึ่งคันนะครับแล้วก็ คันนี้นะฮะ อันนี้รถซื้อแกงเหมือนกันนะฮะเป็นรถซื้อแกงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปนะฮะเอาคันนี้ไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ซื้อพระเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ฮะเราก็ ซื้อมาเรียบร้อยนะครับพระชุดหนึ่งนะครับนี่ฮะแว้น นะครับขี่รถซื้อแกงมาซื้อพระนะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็มีนะครับ มีสามรวยเนื้อนวะนะครับหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ มีรวมพุทธคุณนะครับนะเลี่ยมทองหนึ่งองค์มีระนามหนึ่งเจ็ดเลี่ยมทองหนึ่งองค์นะครับ มีจำปีสี่ห้านะครับนะหนึ่งองค์แล้วก็ มีรวยไม่หยุดเนื้อนวะนะครับนะเลี่ยมทองหนึ่งองค์นะครับนี่ฮะ ผลงานการอ่าขี่รถซื้อแกงมาซื้อพระนะครับนะฮะ อ่านะครับ ยังไงท่านใดมีพระเครื่องนะครับนะ ยังไงก็อย่าลืมนึกถึงร้านพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ นี่ฮะ